ทุติยัมปิมะยัง ภันเต
ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต
ติสะระเณนะ สะหะ
ติสะระเณนะ สะหะ
ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต
ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต
ติสะระเณนะ สะหะ
ติสะระเณนะ สะหะ
ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ต่อไปก็ให้ตั้งใจรับศีลห้าไปประพฤติปฏิบัติ เนื่องด้วยที่เราเนี่ยได้ละจากศีล 10 ก็คือศีลสามเณรในการมาบวชบรรพชาภาคฤดูร้อนเป็นจำนวนหลายวัน ก็ได้ฝึกปฏิบัติอบรมตนอยู่ในเขาเรียกว่าศีล สมาธิ และก็ปัญญา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็ต่อไปให้ตั้งจิตใจรับศีลห้าเพื่อไปประพฤติปฏิบัติ เขาเรียกว่าในการดำรงชีวิต ในการศึกษาเล่าเรียน ในการอยู่กับบ้านเรือน อยู่กับพ่อกับแม่ เขาเรียกว่าจะได้เอาศีลห้าเหล่านี้ไปดำรงชีวิต แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ว่าตามสามครั้ง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ตะเย กราบสามครั้ง เดี๋ยวไปเอาที่กรวดน้ำมาใส่น้ำมาด้วย ที่กรวดน้ำ มันเดียวพอ อัตวินไปตามราเชนนุ
ใส่น้ำลงไปเลยลูก
เวีย ไปตามซ้ำเนนเวียเลยก็เปิ้ลเนี่ยเล็กมานี่ที่ไป
มีแล้วไหมน้ำดูก่อน มีไหม ไม่มีใส่น้ำเลยลูก
ได้ก็ได้ นั่นแหละอยู่ ถ้ามันเน้นเวียเน้นเปิ้ลเน้นเล็ก
เอาไปนั่งเลยกวดน้ำไป
มา เดี๋ยวได้กรวดน้ำรับพรอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ แล้วก็รินน้ำเวลาพระอาจารย์ให้พรเลย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสา กรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ ชมิงจตุสเพปเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัจจตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีนิสานิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุจยมังคะเล อปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอกัปปโตปโมทติ สุนักขตังสุมังคลังสุปปะตังสุติตัง สุขโนสุโมหุโตจะสุยทังพระมจาริโสปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเตปทักขิเน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา อัคคีทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ ตั้งใจเรียนหนังสือเลย กิจการสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา แล้วก็ให้นำสิ่งที่มาฝึกปฏิบัติเนี่ยโดยสติปัญญาเนี่ยเอาไปใช้ ก็เรียกว่า ดำรงชีวิตประจำวัน ใช้ในการเรียนการศึกษามั่นใจตรง สิ่งที่เรามาประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยให้นำไปใช้